Sixth sense บ้างเธอโดนหลอกแน่เรื่องใหญ่นิดนึงเหมือนองค์พญานาคมาเยือนเธอครั้งหนึ่งจุดเปลี่ยนจะเกิดขึ้นในปีหน้า ถามนิดนึงนะโอเค
ครับ
ทั้งคู่เนี่ย <coughs> มีใครเป็นคนมี sixth sense บ้าง ไม่ได้หมายความว่าเป็นแบบโอ้โหแบบชัดเจนไม่ใช่แต่เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าจะรู้ว่าไอ้คนนี้ไม่น่าคบคนนั้นไม่น่าคบหรือมีความรู้สึกว่าเธอทำอะไรกับเขาอะเธอโดนหลอกแน่
อันน่าจะเป็นพี่ชิงอาจจะเป็นบ้าน
แสดงเธอก็จะเตือนเขาตลอดเวลา
ครับ
ถูกไหมในทุกเรื่องแต่เขาก็ไม่ฟังเขาดื้อ <laughs> บ้านหลังเนี่ยอาจารย์ไม่แน่ใจนะถ้าใช่ตอบใช่ไม่ใช่ตอบไม่ใช่โอเค บ้านหลังเนี่ยเป็นบ้านที่องค์เทพพระพิฆเนศเนี่ยท่านมีบทบาทสำหรับทั้งคู่ของเธอ เธอคิดว่ายังไงบ้าง
ก็ เชื่อว่าอย่างนั้นครับ มีหลังเนี้ยแหละหลังเดียวแต่ว่าโดยที่
ถูกจองไปแล้ว
จองไปแล้วแล้วเขามัดจำไปเรียบร้อยทำทุกอย่างหมดแล้วครับเพราะเขาไม่บอกด้วยว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านว่าง เราก็เลยยกเลิกไปแล้วอยู่ดีเขาก็โทรมา
แต่ส่วนตัวของปุ๋ยเองกับปุ๋ยเป็นเด็กวิไลนาฏศิลป์อยู่แล้วค่ะอาจารย์
ก็เลย
มี องค์พ่ออยู่ใน
อยู่ในใจอยู่แล้วโอเค
ตอง
คือบ้านหลังเนี่ยเป็นบ้านที่ตัวเลขก็ดีหรือว่าใดๆก็ดีจุดเนี่ยอาจารย์อยากให้เคลียร์เนาะเคลียร์ให้เธอเป็นระเบียบให้เธอโล่งระเบียบเรียบร้อย หาน้ำมาลงมุมนี้นะคะ
น้ำนะคะอาจารย์
น้ำเพราะว่าที่เนี่ยขาดน้ำ
ครับ
ส่วนตรงเนี้ยให้อันนี้เป็นถังขยะซึ่งจะใส่จากข้างนอกหรือจากข้างใน
หนูไม่ใส่เลยอาจารย์
ผมไม่ได้ใช้แล้วครับ
โอเคงั้นเธอก็หาระแนงมาครอบ
ครับ
เนาะหรือเธอเอาต้นไม้อะไรมาครอบแบบประมาณว่าไม่ให้เห็นเป็นถังขยะ
ครับ
ครอบเขาไว้
ครับ
โอเคแล้วโซนนี้ทำให้เตียนแล้วตรงนี้หาน้ำไม่ใช่น้ำจะเป็นน้ำพุน้ำล้นอะไรก็ตามบลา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 เป็นอ่างน้ำก็ได้อ่างบัวก็ได้มาวางตรงนี้เพราะตรงนี้เราอยากให้เป็นน้ำบังเอิญคือไม่ได้มีน้ำมาช่วยชีวิตอะ
ครับ ครับ
ตรงนี้ขอเป็นน้ำนะคะโอเคถ้าไม่เป็นน้ำตรงนี้เธอก็ต้องดีไซน์เป็นองค์พระพิฆเนศองค์ท่านเนี่ยขอเป็นองค์ท่านที่เป็นดินสังคโลกอะ
ดินสังคโลกค่ะ
เป็นดินเผา ไม่เป็นเซรามิกไม่เป็นทองเหลืองขอเป็นดินสังคโลกก็คือวางตรงบริเวณนี้อันนี้อาจจะเป็นเรื่องใหญ่นิดนึง เธอลองดูซิว่าเธอสามารถทำระแนงยาว
เนี่ยอาจารย์หนูรออาจารย์อยู่เพราะว่าคุยกับช่างแล้ว
ไปดูกับคุยกับช่างไว้ครับว่าจะทำเหมือนกัน
ไปคุยกับช่างแล้วรออาจารย์มาทีเดียวจะได้
ควรจะทำเพราะเท่ากับว่าสุดท้ายมันล้นไปหมดเลยทุกอย่าง ปิดให้หมด
ปิดแบบยาวตั้งแต่ถึงจากนี่เลยไหมครับ
ปิดจากนี้ไปเลยปิดไปถึงด้านหลัง
หนูกำลังดูเรื่องเซนติเมตรอยู่
แล้วก็
นี่นะจารย์นะจากตรงนี้เนาะ
ได้จากตรงนี้ไปเมื่อตั้งแต่เดือน6เดือนมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนองค์พญานาคมาเยือนเธอครั้งหนึ่ง
ที่คุณฉิงเคยมีงูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์เขาก็เซฮัลโหลอย่างนี้ไหมคะ
นั่นแหละ พญานาคมาเยือนครั้งหนึ่ง
อย่างนี้เลยอยู่ตั้งครึ่งชั่วโมงครับ
มาเยือนครั้งหนึ่ง
อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบพอผมแบบหนีไปฝั่งนู้นใช่ป่ะเขาก็
อ๋อ
ส่ายอยู่อย่างเงี้ย
มาเยือนครั้งหนึ่งคราวนี้ประเด็นเป็นแบบนี้พอในสุดนะพอในสุดตรงบริเวณเนี้ยพอพุ่งตรงเข้ามา จุดเนี้ยมีแท้งน้ำอยู่แล้วจบไม่มีปัญหาอะไรไม่มีประเด็นอันนี้ถือว่าโอเคเนาะประตูรั้วเนี่ยทาสีใหม่ เนาะ ทาสีใหม่ให้ล้อกับที่เธอจะเป็นสีตรงนั้นรั้ว
รั้ว ครับไม่เอาสีดำเนาะ
ไม่เอาสีดำเพราะสีดำคือสีดำทำให้เงินมองไม่เห็น มันเหมือนงานจะเข้ามาเหมือนลูกค้าจะมาเรียนเลยนะแต่พอขับมาเขากะจะมาจองคอร์สนะพอเขาถูกเหมือนฉันอะโทรหาไม่เจอเห็นไหม
อ่า
แล้วเขาจะบอกงั้นวันหลังแล้วกันแล้วก็ไม่มาอีกเลย
เลย
ทำเป็นสีเดียวก็ล้อกับสีน้ำตาลเข้มก็ได้ล้อทั้งหมดและจะสร้างพลังงานบางอย่างที่ดีห้องพระทำถูก คือประเด็นเป็นแบบนี้ค่ะห้องพระเนี่ยประเด็นคือพอเธอเดินเข้ามาปั๊บเธอต้องเห็นพระ เธอนึกถึงเวลาเธอไปวัดไหนก็ตามเวลาเธอเข้าโบสถ์ไม่มีพระหันแบบนี้ นึกออกไหมไม่มีหันข้างเปิดโบสถ์มันต้องเจอองค์พระนี่ถูกต้อง แล้วไม่เกี่ยวกับอิงทิศด้วยนะบางคนบอกอาจารย์อิงทิศไม่ได้อิงตามหลักความเหมาะสมคือ เดินเข้ามาปั๊บ
เปิดมาปุ๊บสวัสดีครับ
เจอท่านเลยถูกต้องควรจะเป็นแบบนั้นเห็นบ้านเธอมีกวักมรกตอยู่ที่หนึ่งอยู่ด้านหลังเธอยกขึ้นมาวางไว้ข้างบน
ใช่ค่ะ อ๋อ
วางไว้มุ
สองตรงเนี่ย
มใดมุมหนึ่งมุมนี้ก็ได้มุมนี้ก็ได้เนาะ
ค่ะ
อันเนี้ยจริงๆอันเนี้ยถ้าเกิดคนจีนเรียกอันนี้คือลานอธิษฐาน
โอ้
เวลาจะมาขออะไรก็ตามให้มาขอฟ้าตรงนี้เพราะตรงนี้เป็นช่องฟ้าพอดี นึกออกปะ ถ้าเป็นคนสมัยก่อนเนี่ยอันเนี้ยเวลาเขาออกมาเพื่ออธิษฐาน นะคะ แล้วเธออันนี้ไม่จุดธูปถูกปะไม่มีธูปเลย
ไม่ค่ะอาจารย์ถ้ามีจุดก็จะจุดเป็นไฟ
ตะเกียงครับ
ตะเกียง
แนะนำถ้าจุดให้จุดปักข้างนอกก็คือให้กลิ่นออกไปข้างนอกสมมุตินะถ้าไม่จุดก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ตรงนี้ต้องหา กวักมรกตมาวางสักต้นหนึ่งเพื่อเป็นตัวรับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่รับหมดเลยแต่เธอไม่เคยออกมาใช้งานเขาเลย
ไม่เคยเลยครับนี่ครั้งแรกที่เดินออกไปเนี่ยครับ
นึกออกปะ เธอ ให้อันนี้ให้ลองนะให้ลองภายในสัปดาห์เนี่ยเดี๋ยวคืนเนี่ยเธอลองออกมาตั้งจิตอธิษฐานดู แล้วเธอจะรู้เลยว่างานที่เธอขออะไรก็ตามก่อนถึงสิ้นเดือนจะได้สมความปรารถนาอันนี้คือลานขอโดยส่วนใหญ่คนไม่รู้บางคนทำครอบปิดด้วยซ้ำอันนี้ถือว่าดีนะ
หัวนอนติดอะไรไหมครับอาจารย์
จริงๆหัวนอนเนี่ยมันมีแดดส่องมันมีความเป็นแดดส่องแล้วหันไปแบบเนี้ย ไม่แนะนำอ่ะเธอ
ทางไหน
เคยปกติเราเคยหันไปทางไหนถามก่อน
ยังไม่เคยหัน
ยังไม่เคยหันทางไหนหันทางนั้นตลอดเลยครับ
ขอเคลียร์ใหม่ได้ไหม
ได้
ได้ครับ
เราอยากให้หันหัวฝั่งนี้
อ่า
อ๋อ
ฟังนะและประเด็นคือถ้าเกิดมีคำถามอันนั้นคือห้องพระนะอาจารย์สมมตินะจริงๆแล้วมันมีกำแพง คือถ้าเป็นกระจกใสไม่ได้ก็คือเท่ากับชี้เท้าไปเต็มๆภูเขาเนี่ยเปรียบเสมือนผนังเนี่ยแหละสามารถหันไปได้เธอควรจะหันฝั่งนี้ เพราะทิศเนี่ยพอหันเธอฟังนะพอเธอหันไปฝั่งเนี่ยเธอกลายเป็นเพื่อนทันที แต่พอหันแบบเนี้ยความเป็น คนรักคู่รักจะเกิดขึ้นทีเมื่อหันมาฝั่งนี้ แนะนำให้หันฝั่งนี้นะเธอ
หันเดี๋ยววันนี้หันเลยครับ
ลองดีไซน์ดูนะคะฝั่งนี้นะโอเค แต่ประเด็นเนี่ยพอหันฝั่งนี้เธอกำลังจะถามว่าแล้วมันจะเข้าออกยังไง ฝั่งเนี้ยปกติถ้าได้ออกกันอยู่ปะ
ไม่
ไม่ค่อยอะค่ะอาจารย์
ออกครับ
ฮะ
มันเปิดได้สองทาง
ใช่
โอเค งั้นก็หันมาฝั่งนี้แล้วเปิดเข้าออกทางนู้นแล้วเสื้อผ้าก็อยู่ฝั่งนี้ใช่ ตรงนี้โอเคส่วนทีวีไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้ปีหน้าจะเป็นปีที่มีจุดเปลี่ยนเนาะมากมายต้องบอกเลยว่าพวกเธอจุดเปลี่ยนเยอะมาก จุดเปลี่ยนจะเกิดขึ้นในปีหน้า ปีหน้าเนี่ยมันเป็นปีม้าปีม้าเนี่ยมันปังมันเสริมกับพวกเธอ
ครับ
วาดฝันไว้ซะหน่อย
ครับ
ไม่อย่าไปหมดฝันไงวาดฝันไว้ซะหน่อยแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นส่วนเธอไอ้ที่เป็น YouTube ป่ะ
ครับ
เธออย่าทิ้ง
ครับ
เพราะที่ผ่านมาเธออย่าไปนอยว่าจำนวนคนเท่าไหร่เดี๋ยวพอปีหน้าเนี่ยมันจะมีจุดเปลี่ยนบางอย่างของเธอเพราะดวงดาวเข้ามาละ ดวงดาวเข้ามาส่วนของเธอสิ่งที่เธอกำลังจะทำใดๆก็ตามเดี๋ยวมันก็จะมาทั้งคู่กำลังจะมา แค่ทำรอกับเรื่องบ้านทำอะไรให้จบเท่านั้นเอง
ครับ
เชื่อว่าอะไรจะดีขึ้น
เมื่อชีวิตมีทางที่ต้องเลือก สนใจปรึกษาส่วนตัว ปรึกษาฮวงจุ้ยบ้านหรือธุรกิจ ออกแบบโลโก้ ออกแบบลายเซ็นกับซินแสเป็นหนึ่ง ติดต่อได้ที่ช่องทางติดต่อนี้เลย